เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ไปอยู่กับเกม Samurai Warrior กันแบบเช่นเคยนะครับมาครับผมจะมาต่อในเรื่องของโคบายากาวะทาคาคาเงะกันนะครับ กลับไปชั้นที่สี่กันต่อเลยเราจะมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปเริ่มกันเลย มนุษย์และการปกครอง ทาคาคาเงะและคันเบได้เดินทางไปยังคิวชูพวกเขาได้รับคำสั่งมาจากฮิเดโยชิให้ปราบชิมาสุ จำนวนของทหารที่เรามีอยู่ในตอนนี้สุดเหลือเชื่อเลยนะครับท่านคันเบ ดูเหมือนว่าเราจะกลืนกินคิวชูได้อย่างง่ายๆเลยนะครับเนี่ย ข้าจะถือว่าการยึดคิวชูในครั้งนี้จะเป็นผลประโยชน์ต่อเรามากๆเลยละไม่ว่าจะเป็นคันโตหรือว่าโอชูก็ตาม แล้วตัวท่านคิดว่าอย่างไงล่ะ ผลที่ตามมาคือผู้คนจะเสียชีวิตน้อยลงและสันติภาพจะบรรลุผลเร็วขึ้นนี่อาจเป็นตรรกะที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ ตัวของนายท่านฮิเดโยชินะเขาพยายามอย่างหนักที่จะรวบรวมแผ่นดินนี้ให้เป็นปึกแผ่นให้ได้ แต่ว่าทำแบบนั้นมันจะต้องเสียสละบางอย่างไป สิ่งที่ตัวท่านกำลังเอ่ยมานั้น ยังไงซะมันก็ต้องการแรงสนับสนุนจากคนอื่นๆด้วยนะท่านคันเบ ตัวของข้าเองนั้นรู้อยู่แก่ใจดีแต่ว่า นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องมีเจ้าและข้าอยู่ นั่นสินะครับ เนื่องจากท่านพ่อของข้านั้นชอบอุปมาอุปไมยโดยใช้หัวลูกศรเป็นตัวนำทางข้าจึงคิดว่าข้าอยากจะถามคำถามกับท่านสักเรื่องหนึ่งนะครับการโจมตีให้โดนเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดีแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกศรถูกปลดปล่อยออกมาแบบนั้น ขอแค่ให้มันเข้าเป้าก็เกินพอแล้วไม่ใช่หรือไง ในความคิดของข้านะข้าว่าไม่จำเป็นต้องสร้างความเสียหายที่แก้ไขไม่ได้หรอกข้าคิดว่านะ พวกเราสองคนนั้นเป็นดั่งแรงส่งลูกศรนั้นแต่ก็ต้องพยายามควบคุมไม่ให้มันไปไกลเกินด้วยนะครับ คำเปรียบเปยของเจ้านั้น ช่างน่าสนใจทีเดียวละ ด้วยความพยายามของทาคาคาเงะและคันเบฮิเดโยชิจึงยึดดินแดนชิโกกุได้จากนั้นเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นโทโยโทมิฮิเดโยชิ สิ่งนี้จะช่วยเร่งแผนการของฮิเดโยชิในการรวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียวได้เร็วยิ่งขึ้นไปอีกขั้น และในขณะนั้นฮิเดโยชิได้รับการร้องขอกำลังเสริมจากตระกูลโอโตโมะที่มีชื่อเสียงซึ่งถูกรุกรานโดยตระกูลชิมาสุขณะที่พวกเขานั้นไล่กวาดล้างไปทั่วคิวชู ฮิเดโยชิแต่งตั้งให้โบริเทรุโมโตะเป็นผู้นำการโจมตีชิมาสุโดยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือโอโตโมะเทรุโมโตะจึงนำกองทัพขนาดใหญ่มุ่งสู่คิวชู ท่ามกลางกองทัพของเขาคือนักวางกลยุทธ์ผู้อ่อนโยนโคบายากาวะทาคาคาเงะและคุโรดะคันเบะยังคงยืนอย่างสงบนิ่ง ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันค่อนข้างมากแต่พวกเขาก็เห็นพ้องต้องกันในหลายๆเรื่องกลยุทธ์ที่รวมกันของพวกเขาจะเพียงพอที่จะเอาชนะพลังของจอมมารอย่างชิมาสุได้หรือไม่ สติปัญญาและความงดงาม พิชิตคิวชู ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ใช่ดีมากเลยยื้อเวลาอันมีค่าให้พวกเราจนทำให้ข้ามาถึงที่นี่ได้การจะเอาชนะตระกูลชิมาสุคงไม่ใช่เรื่องยาก ทั้งหมดนี่ต้องขอบคุณเจ้านะทาจิบานะกินจิโยะและเจ้าด้วยทาจิบานะมุเนชิเงะพวกเจ้าเนี่ยช่างแข็งแกร่งกันจริงๆเลย อ๋อและพ่อผู้กล้าหาญของเจ้านะทากาฮาชิจุนผู้ซึ่งเสียชีวิตที่ปราสาทอิวายะหลังจากหลอกล่อกองกำลังชิมาสุและขัดขวางพวกเขาอย่างกล้าหาญ เป็นเกียรติมากขอรับนายท่าน ในตอนนี้ระหว่างพวกเรานั้นดูเหมือนว่านายท่านฮิเดโยชิตั้งใจจะแต่งตั้งให้ทาจิบานะมุเนชิเงะเป็นไดเมียวเรื่องแบบนี้สุดจะเหลือเชื่อจริงๆ ท่านมุเนชิเงะรู้เรื่องนี้หรือเปล่าครับ แน่นอนอยู่แล้วล่ะตัวของเขานั้น ตั้งใจจะน้อมรับมันไว้อย่างตรงไปตรงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ นี่คงเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์เพื่อป้องกันไม่ให้ตระกูลโอโตโมที่มุเนชิเงะรับใช้ยึดคืนอำนาจเดิมและคุกคามความสงบสุขของพวกเรานะข้าคิดว่าท่านฮิเดโยชิตัดสินใจดีแล้วล่ะ โอโตโมอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแอกว่าโบริข้าเดาว่ามันคงไม่ยากสำหรับเขาที่จะปฏิเสธข้อเสนอเหมือนที่ข้าทำนะครับ ท่านคิดว่ายังไงล่ะ อาจจะจริงอย่างนั้นก็ได้โอโตโมอาจถูกกำจัดจนหมดสิ้นพวกเขาต้องหลีกเลี่ยงชะตากรรมนั้นโดยทุกสิ่งทุกอย่างและเหตุผลทั้งหมดที่พวกเขามีทากาฮาชิจุนพ่อของมุเนชิเงะยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องตระกูลของพวกเขานับว่าเป็นวีรกรรมอันกล้าหาญที่หาได้ยากนัก อาจจะเป็นเรื่องยากที่ต้องดำเนินชีวิตไปพร้อมบาปของพระผู้เป็นเจ้า จากท่านฮันเบสู่ท่านจากพ่อของข้าสู่ข้าและจากพ่อของท่านมุเนชิเงะสู่เขา พวกเราทุกคนนั้น ล้วนต้องอยู่ต่อเพื่อทำความปรารถนาของพวกเขาให้เป็นจริง ทาจิบานะมุเนชิเงะนะ ท่านคันเบท่านไม่มีความสุขหรอครับ ที่ได้ต่อสู้เคียงข้างเขาเชียวนะครับสำหรับตัวข้าแล้วนับว่าเป็นเกียรติมากเลยนะครับเนี่ย มา คนแรกก็ต้องเป็นโคบายากาวะทาคาคังเงะอยู่แล้วนะครับล็อกให้เล่นเลย แล้วก็คนที่สองเนี่ยผมขอเลือกเล่นเป็นคนนี้แล้วกันนะครับเขามีชื่อว่าทาจิบานะมูเนชิเงะนะครับคือผมเนี่ยยังไม่เคยเล่นตัวเขาเลยนะครับเราก็จะมาลองกันใน part นี้แหละนะครับไป เล่นสองคนนี้แหละครับ ไปลุยกันดีกว่า มาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยกันเนี่ยผมขอเช็คอาวุธสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ เรามาเริ่มที่โคบายากาวะกันก่อนมีอาวุธอันเดียวนะครับโอเคได้อยู่ แล้วก็ได้ skill ใหม่มานะครับนี่ แล้วก็ผมได้นี่มานะครับเป็นคัมภีร์เพิ่มเลเวลให้เร็วขึ้นนะแล้วก็ต่อไปเป็นคิวของทาจิบานะมูเนชิเงะนะครับดูซิว่าอาวุธเป็นยังไงเอ่ย อาวุธมีแค่อันเดียวนะครับโอเคโหดละ แล้วก็ skill อืมเดี๋ยวนะ เอา นี่ไปดีกว่านะครับ buff โคโชแล้วก็ buff ของกราเซียนะครับ เอาไปสักหน่อย สดมาก็ไม่ต้องเลยครับดีละไปลุยกันเลย นี่ ด่านนี้ก็คงความสวยเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นคล้ายๆวัดเลยนะสถานที่ตรงนี้เนี่ยเหมือนมากนะครับ แล้วก็หลุมหลบภัยตรงนี้เนี่ย <laughs> เหมือนกับหลุมสงครามโลกครั้งที่สองเลย โอ้โหสวยมากนะครับ มาลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยถ้าเกิดว่าผมมา cast Samurai Warriors ให้ดูเนี่ยแสดงว่าผมหยุดนะครับ <laughs> นั่นแหละ ไหนๆก็เป็นวันหยุดนะครับเราก็จะมาเล่นเกมที่มีเนื้อหาเยอะๆอย่าง Samurai Warriors กันดีกว่านะครับ มาลุยกันเลย เรามากับอาวุธที่โคตรเทพเลยครับตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมทำไมพุ่งไม่ไปล่ะ สงสัยไอ้ตัวนี้มันค้ำอยู่นะครับนี่ไอ้ตัวธงพวกนี้อันตรายอย่างยิ่งยวดโอ้โหแรงไหมล่ะนี่ปล่อยแค่ท่าแรกนะครับมันยังแรงได้ขนาดนี้ เป็นไงล่ะ เรามากับอาวุธที่โคตรเทพนะครับแล้วก็ เลเวลเนี่ยสุดยอดนะครับยังไม่ถึงสี่สิบ สามสิบเก้าเนี่ยถือว่ากำลังดีเลย <laughs> ในการเล่นด่านหลังๆนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากมา เรามาเปลี่ยนเล่นคนนี้บ้างนะครับทาจิบานะมูเนชิเงะดูซิว่าเขาจะโหดขนาดไหน ทำมากับโล่ด้วยเดี๋ยวเราใช้โล่ให้เป็นประโยชน์นะครับอุ้ย เฮ้ยทำไมโล่ไม่แข็งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยผมจะใช้โล่ผิดวิธีนะครับ เมื่อกี้เราไปป้องกันมากไปหน่อย ต้องใช้โล่แบบกระแทกบ้างนะ ใช้โล่โจมตีศัตรูบ้างโอเคปะ เราจะล่อศัตรูมาเยอะๆนะครับ แล้วผมจะดู ท่าต่างๆของเขานะครับว่ามันจะขนาดไหน มาล่อมาครับไอตัวนี้มา มาเลยมาเลยเพิ่ม buff สักหน่อยนะครับ มาเอ้าไปไหนอะเฮ้ยเอ้ยนี่ มาลองดูกันมุโซเขาจะขนาดไหนนะครับ พุ่งและชนพุ่งและแทง หวังว่ามันจะมีประโยชน์ถ้าไอ้ท่าเนี้ย เอ้ยได้อยู่เว้ย เอาวะเอาวะ เอาอืมกันเหรอกันทำไมล่ะข้าไม่ให้กันนะฮึบอืมเอามาข้ากันบ้างอืมเป็นไงโล่แข็งดังหินผา อือ โอเคโอ้โหได้เลเวลมาด้วยครับดีดีดี ตอนนี้นี่ผมยังไม่มีนี่นะครับยังไม่มีไอ้ buff ที่เพิ่มเลเวลเร็วนะครับตัวของทาจิบานะมุเนชิเงะเนี่ยเราก็ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนกระเสือกกระสนนะครับ <coughs> อ้าว ยังไม่เป็นไรเออเอาเว้ยเอาเว้ยเว้ย เริ่มจับจุดท่าได้แล้วมาอุ้ย อุ้ยเฮ้ยชุดเกราะข้าเต็มสูบขนาดนี้นี่ เจ้าตีข้าชะงักได้ยังไง เฮ้ยลืมไปนี่หว่าหัวเราไม่ได้มีเกราะนี่ <laughs> เฮ้ยมีจุดบอดนะเนี่ยโอ้โห ใส่ชุดเกราะมาซะเต็มยศนะครับเหลือแค่หัวสงสัยจะไอ้นี่ครับร้อนนะครับหรือไม่มันก็บดบังวิสัยทัศน์นะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย <laughs> เวลาขับมอเตอร์ไซค์ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกกันไม่เข้าใจนะอืมโอเค เรียบร้อยครับ โอ้มา เหลือตรงไหนอีกไหมโอ้ตรงนู้นครับโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวเหลือไว้ทำไมเนี่ยม้าชนแม่งเลยเป็นไงล่ะ อัศวินมันต้องสู้กันแบบนี้นะครับสู้กันบนหลังม้ามาภารกิจมันบอกให้มาตรงนี้ใช่ไหมจัดให้ ข้ามาแล้ว ใครอยากสู้กับข้าดาหน้าเข้ามาโอเค level up แล้วครับ เยี่ยม เยี่ยมสุดๆไปเลย มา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  ข้ามากับ buff ที่แบบว่าโคตรเยอะแล้วก็เดี๋ยวนะขอขอเรียกเงินเงินออกมาก่อนโอเคครับ ได้เงินแล้วได้อะไรโอ้โหเนี่ยแหละของดีบอกเลย ฮึดมา เฮ้ยเจ้าย่อย่อ เพลงดาบอัศวิน เป็นไงล่ะโอ้โห ไหลมาเป็นกอบเป็นกำขอบคุณครับ รวยเลยทีนี้ ช่วงนี้ยิ่งขัดสนเงินอยู่นะ เอาไปปั๊มอาวุธเทพๆหมดแล้วมามามา ทุกอย่างต้องใช้เงินนะจ๊ะ ฮึบฮึบ สุดยอดมาแล้วก็เปลี่ยนมาเล่นโคบายากาวะนะครับ เขามาตรงไหนวะเนี่ยรู้สึกว่าจะมาลึกพอสมควรแต่ไม่เป็นไรครับ มา มาพร้อมกับ buff ที่โคตรเยอะ มา จะเอาสักกี่ buff เลือกเลย <laughs> จะเอาสักกี่ buff ล่ะ เยอะมากตอนเนี้ย โอเค ไม่ <laughs> เท่าไหร่เลยดีกว่าโอ้โหเอาว่ะ เอาว่ะเปิดฮาคิแล้วว่ะอืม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  อืม มาเลเวลล่วงมาล่วงมาอีก <laughs> ล่วงมาอีกเยอะๆเออโอ้โห ล่วงแบบนี้ดิข้าชอบข้าชอบนักแลโอ้โหพอมี buff level เยอะนี่ เราจะเก่งขึ้นมาทันทีนะครับ <laughs> แล้วอยากจะปะทะศัตรูแบบว่าเยอะขึ้นเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่ายิ่งฆ่าศัตรูเยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับนี่ buff มันก็จะร่วงลงมาเยอะเท่านั้นไอ้ buff level อะเห็นไหมฮะยิ่งฆ่าเยอะจะยิ่งร่วงลงมา นี่แหละของดีมันอยู่ตรงนี้ผมก็เลยชอบเนี่ย buff นี้อาจจะเป็น buff ที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วแล้วก็ผมจะพยายามอัพให้มันถึงอย่างแรกเลยนะฮะจริง buff level เร็วเนี่ยฮะ ของคู่กายมากอะจริง เพราะว่าตัวละครมันเยอะนะครับการที่เราจะปั๊มเลเวลให้มันเต็มทุกตัวเนี่ยมันก็ต้องอาศัย buff นี้แหละนะฮะเชื่อผมผมเรียนมานะครับฮึบชึบ โอเค เรียบร้อยครับ มาอีกมาอีกมาอีกอ้าว buff หมดแล้วโอเค buff หมดแล้วปุ๊บไฟผมหมดเลยนะครับ <laughs> ไฟในคันตู้จะหมดทันที มา เอาความรู้ไปกินซะเป็นไงล่ะ โอ้โหไม่เท่าไหร่เลยนี่หว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเวลาเราโจมตีแล้วเนี่ยเวลาศัตรูที่มันเป็นพวกแม่ทัพตายนะมันจะ drop คัมภีร์มาสองอันนะถ้าถ้าเกิดว่าสังเกตกันนะเนี่ย เอาโอเค มาภารกิจให้มาตรงนี้ใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าไป เจ้าไม่ต้องมาหรอกโคบายากาวะ เดี๋ยวข้าไปเองทาจิบานะคุงเดี๋ยวจะไปเองนะ โอเคเรียบร้อยมา ขอม้าดำแล้วกันนะม้าใครไม่รู้ว่าใช้ใช้ก่อน <laughs> ใช้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อ่าตรงนี้ประตูปิดนะครับเราต้องอ้อมมานี่ โอเคเดี๋ยวผมเอาตัวผมไปนี่แหละนะครับ ทาจิบานะจะไปเอง หลบไปเลยพวกกิกกี้ นี่เลย พุ่งชนทีแทบไส้ไหลนะบอกเลย <laughs> ม้าชนแรงมากอะ แต่เสียเวลามากนะตรงนี้เวลาม้ามันหมดมุโซอะโอ้โห <laughs> มา เดี๋ยวข้าจะลุยเอง พวกเจ้าไม่ต้องมายุ่งนะ หลบไปพวกกิกกี้ทั้งหลายข้าไม่มีธุระกับเจ้า รู้สึกว่าม้าดำจะไม่ค่อยเข้ากับเขานะผมว่าม้าน้ำตาลน่ะน่าจะเข้านะครับน้ำตาลกับม้าขาวอ่ะ น่าจะเข้านะครับมา ขอเพิ่มก่อนนี่บัฟกราเซียนะครับไม่ได้ใช้มานานคิดถึงจังเลยหนูกราเซียเนี่ยหนูคาทอลิกนะครับอือ ชึบมา เอ้ยโอ้โหแข็งแกร่งนี่สิอัศวินมันต้องอย่างนี้แต่อย่าตีหัวข้านะหัวข้าคือจุดอ่อน อืม อืม มา นรกกำลังมาเยือนเฮ้ยยอ เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่เท่าไหร่เลยนี่เอ๊ะรู้สึกว่าประตูตรงนี้มันจะไม่เปิดนะครับอ่ะไม่เปิดไม่เป็นไรนะ รอไปก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นโคบายากาวะก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาเขาไปเคลียร์อีกทางหนึ่งเราต้องแบ่งงานกันทำแบบนี้แหละครับมันถึงจะหนุกนะ ถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวแล้วลุยไปคนเดียวเนี่ยผมว่ามันออกจะเหงาๆไปหน่อยนะครับ มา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  มา เจ้าเหรออยากตายใช่ไหมก่อนตายก็เอาความรู้ไปเยอะๆเอาไม่โดนความรู้ไปไม่ถึงเจ้ากันเหรอดิน น้ำโอ้ยลมยา ก่อนจะท่องนี้ต้องเอาเหรียญแปะหัวด้วยนะครับพลังจะได้ส่งไปถึงโอ้ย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  นี่นี่โอ้ยโอ้โหไรเฟิลเยอะมากมา ไรเฟิลอย่างนี้ข้าชอบนักแลเฮียเฮีย เฮ้ยเสียงของโคบายากาวะไม่ใช่อย่างนี้นะครับอยากตายกันใช่ไหมล่ะเฮ้ย นี่ข้าจะสนองให้พวกเจ้าเองนี่เป็นไงล่ะฮึบอือหือเยอะมากตรงนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหรวยรวยเลยรวยเลยทีนี้เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ เป็นยังไงล่ะเฮ้ย โอเคหมดแล้วครับ โอ้โหได้ดังโง่มาด้วยขอบคุณครับเป็นคนดีจังเลย มา เราก็จะไปตรงนี้นะครับภารกิจมันบอกให้มานี่ งั้นเดี๋ยวข้ามาลุยเอง มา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  หลบไปเลยพวกฝูงพีเพิลทั้งหลาย คอนเสิร์ตจบแล้วมา แล้วก็ขอเพิ่ม buff เป็นกอบเป็นกำก่อนนะแถวนี้นี่โอ้โหเหมาะกับการมาปั๊มเลเวลเหลือเกินมา มาลุยกันเลยดีกว่าเฮ้ย ไปตายซะเฮีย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 ความรู้ทั้งนั้นเอาไปเลยเรียบร้อยโอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้ level up เป็นกอบเป็นกำสุดยอดสุดจัดอือหืออือหืออือหือ อัพทีนี่โอ้โห ไอ้นี่หลอดเลเวลแทบลั่นเนี่ยโอ้โหอัพอะไรจะเยอะขนาดนั้นนี่แหละข้าชอบข้าชอบ เอามาเอามาอีกเอามาอีกเออนั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยมโอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นทาจิบานะมูเนชิเงะบ้างเนี่ยเขาไม่มีเลเวล เฮ้ยผมว่ามันน่าจะแชร์เลเวลมาหากันได้นะถ้าจำไม่ผิดนะเท่าที่ผมสังเกตนะครับฮึบอืม ของเราเราอยู่ทีมเดียวกันไงล่ะชุบ เอาไม่ตายครับนี่เลย อัศวินชุบ พุ่งและทิ่มแทง โอ้โหเป็นผู้ชายที่ไอ้นี่มากเลยนะครับรักความสะอาดมากไม่มีขนรักแร้เลย <laughs> สงสัยขยันโกนนะครับเนี่ยน่าจะใช้สเปรย์กำจัดขนนะครับแล้วก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วก็ลูบออกนะครับขนร่วงหมดเลยอืม โอเคเหลือตรงไหนอีกเนี่ยอ๋อตรงนู้นเหรอโอเค เอาโคบายากาวะ ไปลุยเลย ไม่ต้องถุงมือทาจิบานะหรอกใช่ไหมล่ะเจ้าคนเดียวก็เอาอยู่ งั้นเดี๋ยวข้าคุมเชิงให้ข้างบนแล้วกันนะ มา เดี๋ยวข้าคุมเชิงให้ตรงนี้ มาเลยมาเลยรู้สึกว่าภารกิจเราจะยังไม่เฟลเลยนะเท่าที่สังเกตมา <laughs> เอาจริงเอาประตูตรงนี้ไม่เปิดนะครับอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาดูท่าของเขานะครับมีอะไรบ้างท่าตีสองครั้งไม่เท่าไหร่นะครับ หนึ่งครั้งก็ไม่เท่าไหร่อืมอุ้ยโอ้โหท่านี้โอเคว่ะ ท่าหนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่งสองสามท่านี้ท่าอะไร อ๋อท่านี้ก็โอเคอยู่นะครับ อืมแล้วส่วนมากจะเป็นท่าเรียกพายุนะส่วนใหญ่มา โอ้ชิมาสุนะตระกูลชิมาสุเยอะมากนะครับส่วนมากเนี่ยไอ้ตระกูลนี้เนี่ยไอ้ทหารของเขานะครับแล้วก็การแต่งกายเนี่ยมันจะคล้ายๆกับพวกที่คนป่านะเอาง่ายๆ <laughs> เพราะว่าการแต่งกายของเขาเนี่ยทั้งชุดเกราะทั้งอาวุธเนี่ยส่วนมากจะเป็นอาวุธหนักๆนะครับแล้วก็ชุดเกราะค่อนข้างที่จะน้อยชิ้นมากเลยนะ เออเท่าที่สังเกตมานะครับ เฮ้ยสถานที่ตรงนี้น่าจะเป็นวัดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ไง เออวัดจริงด้วยนะครับแล้วก็คำอธิษฐานตรงนี้นะครับที่ชาวญี่ปุ่นจะเขียนไว้นะครับเป็นคำอธิษฐานแล้วก็อย่าให้คนใกล้ตัวหรือว่าคนที่รู้จักเนี่ยรู้คำอธิษฐานเราเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคำอธิษฐานไม่เป็นจริงมั้งฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคเล่นกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ไปในตัว อ้าว ตัวนี้กันเหรอมา ลุย วิ ตายไหม เออเฮ้ยไม่ตายครับทำไมไม่ตายเลยเนี่ยฮะเจ้าเอ้ยอย่างนี้ต้องผสาน ตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเอาอะไรไปรอดเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหาย อ๋ออยู่ด้วยไง เออข้ารู้แล้ว เตือนอะไรมากน่ารำคาญ ตายแล้วปูโอเค โอ้โหฆ่าในวัดด้วยนะบาปปะวะ <laughs> มันจะบาปไหมเนี่ย โอเคเหลือตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยวก่อนไปคัมภีร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งอันสองอันนะครับมันก็มีค่ามันแหละขยันเก็บมาหน่อยนะครับ มันเอาไว้อัพพวก skill มา ลุยกันต่อครับ ภารกิจนี้นี่บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมันนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทักษะทางไหนเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ เออมันถึงจะเล่นมันนะครับ มันต้องประมาณแบบนี้แหละ มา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  เหลือตรงไหนข้าต้องไปกำจัดอีกไหมเนี่ย เหลือตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย มาเลยมาเลยอ้าว โอ้โหทำไมเองไม่ทำป้ายไว้แต่ว่าห้ามมาเข้า ม้าเนี่ยมันเป็นอะไรมันเข้าปราสาทไปได้นะครับอืมโอ๊ยอ้าวอ้าวติดน้ำแข็งพอดีเลยโอ้โหติดโคตรแรงนะเมื่อกี้ อือหือเอาเอ้ยมึนมึนมา บัฟขึ้นแล้ว อะไรอะไรมันก็ดีไปหมดครับตอนนี้ มาเลยมาเลย เฮ้ย เชี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลเวลทั้งนั้นเลเวลทั้งนั้นสุดยอดสุดยอด สุดยอดไปเลย โอเค เมื่อกี้นี้เพราะความภารกิจ fail <laughs> อะไร fail ไว้วะมองไม่ทันเนี่ย อะไรขึ้น fail fail นั่นแหละเออเออขออภัยด้วยนะ <laughs> ที่ทำไม่ได้ ไม่รู้ไงอืม มา เฮ้ย โอ้ยพายุเขานี่สุดยอดนะครับพายุอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยอืมอืมขาแข็งแกร่งด้วยเว้ยเห็นชุดเกราะนี้ก็น่าจะหวาดกลัวกันบ้างนะขอร้องเลย <laughs> โอเค อ้าวอ๋อโอเคป่ะเดี๋ยวผมให้โคบายากาวะมาดักรอไอ้ตัวนี้เลยครับ มันเป็นบอสใหญ่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่โคบายากาวะ <laughs> เอาทาจิบานะมาดักรอนะครับแล้วเอาโคบายากาวะเนี่ยมาฆ่าตัวนี้นี่เฮ้ยมึนมึนมึนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยข้าแข็งแกร่งนะเว้ย อืม มา อยากตายแบบไหนอืม เอามุโซไปไหม เออจะได้ริมรสความเจ็บปวดที่แท้จริง จงริมรสความเจ็บปวด เอ้ย เรียบร้อยครับอืออย่างสวยเอฟเฟกต์อาการ <laughs> อลังการมาก สุดยอดโอเค หมดแล้ว น่าจะไม่เหลือใครแล้วนะ แล้วก็เหลือไอ้ตัวนั้นตัวเดียวนะครับน่าจะเป็นบอสใหญ่บอสใหญ่เนี่ยมันชอบออกโรงตอนสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าทำทับไปเพื่ออะไร <laughs> ก็เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่ช่วยมันแล้วนะครับเออมันลุยไปคนเดียวมันมันก็แพ้อยู่ดี <laughs> โอเคมา เดี๋ยวให้ทาจิบานะ มูเนชิเงะเนี่ยสู้เขานะครับ มา เออนี่ เอาขวานมาสู้กับโล่เหรอข้าป้องกันได้เลยเว้ยเจ้าป้องกันได้ที่ไหนล่ะ มาฮึบ เดี๋ยวข้าเพิ่ม buff แป๊บหนึ่งนี่ buff แข็งแกร่งนะ <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะขอเอานี่นี่ นี่ เป็นไง buff เยอะไหมล่ะ ฮึบฮึบ มา มาตีมาตีมาอุ้ยจ้ะอุ้ยแข็งแกร่งแข็งแกร่งอุ้ยอุ้ยนี่แข็งแกร่งไหมล่ะ มาประสานกันหน่อยไหม จบสวยๆมา อืม โอ้ มุโซมัน combo กันไม่ได้เลย โอ้โหคนละโยกเลยนะครับตัว อืม เรียบร้อยครับจบ โอ้ด่านนี้นี่ค่อนข้างมันมากนะครับเพราะว่าตัวละครเราแม่งถึง limit แล้ว <laughs> ด่านสุดท้ายเนี่ยมันต้องเอาตัวละครแบบนี้แหละนะครับไปลุย เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
มันมากครับด่านนี้ แล้วก็มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่ว่าด่านนี้ผมชอบนะเพราะว่ามันสวยมากนะครับ ตามซอกตามหลืบรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ดีนะครับมันไม่มีลักไก่เลยนะแต่เสียดายนะครับเพราะว่าแบบมันเล็กไปหน่อย ถ้าทำใหญ่กว่านี้ผมว่าน่าสวยกว่านี้นะครับ นี่ไง <laughs> เฟลไปอันนึง โอ้โหเสียดายนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับเรามาดูอาวุธกันดีกว่า อุ้ยสี่สิบห้าแล้วเป็นไงล่ะโอ้โหได้ buff level เร็วทีนี่เลเวลขึ้นเป็นกอบเป็นกำเลยนะ นี่ของทาจิบานะเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับ มาดูอาวุธกันดีกว่า โอ้อาวุธก็ เฮ้ยอันนี้ดีนะเพราะว่ามันมีท่านี้นะครับที่มันจะ drop ของดีๆมาให้เราเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ นี่อันนี้ก็ดีอยู่เก็บไว้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยดี มาก็ไม่ค่อยดีนะครับ โอเคมีประมาณนี้แหละนะอาวุธมันก็ดีกับวิธีผสมกันไป
หัวใจสู่หัวใจ ข้าได้มีโอกาสคุยกับอิชิดะมิสึนาริและคนอื่นๆแล้ว ดูเหมือนว่าชิมาสุจะได้รับการปฏิบัติอย่างผ่อนปรนและเข้าร่วมกับกองกำลังของเราได้นะ ตระกูลที่มีอำนาจอื่นๆในคิวชูนั้นจะได้รับโอกาสเดียวกันตราบใดที่พวกเขานั้นยอมจำนนต่อท่านฮิเดโยชิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านคันเบครับ เจ้าประหลาดไหมล่ะ เจ้าไม่เห็นจะต้องทำตัวฉลาดเสมอไปเพื่อที่จะบรรลุผลลัพธ์ในระดับนี้ก็ได้นะ แล้วต่อไปคือคันโตและโอชูสินะครับเนี่ย ไม่ต้องบอกว่า ความพยายามนั้นน้อยลง การเดิมพันน้อยลงและต้นทุนชีวิตที่น้อยลงจะยิ่งดีกว่า และความสงบสุขจะคงอยู่ได้นานขึ้นหากความขุ่นเคืองใจนั้นน้อยลงไปด้วยตัวของข้านั้นกำลังแสวงหาแต่หนทางที่ดีที่สุดเพื่อบรรลุสันติภาพนั่นคือทั้งหมดของข้า นั่นสินะ หากเราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ความสงบสุขของท่านฮิเดโยชิจะคงอยู่เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง นายท่านคันเบโปรดให้ข้านั้น ช่วยท่านในการกำหนดแผนนี้เถอะ
โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไกลผมก็ต้องกราบขออภัยทุกๆคนมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ part หน้าเนี่ยจะเป็น part สุดท้ายของในเรื่องโคบายากาวะทาคาคังเงะแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะที่ติดตามรับชมกันมานะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ